ไอ้เรื่องของการศึกษาต้องบอกว่าเรื่องของการเรียนการศึกษากับชีวิตจริงมัน มันคนละเรื่องกันอยู่แล้วอะแม่ค้าออนไลน์อายุสิบแปดหนึ่งคนที่ไม่เคยทำอะไรเลย
อืม
ขึ้นมาเป็นเจ้าของแบรนด์ขายของมียอดขายได้เป็นร้อยล้านจากเงินตั้งต้นศูนย์บาทถ้า
อืม อืม
ผมเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อยี่สิบปีที่แล้วไอ้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสขึ้นมาแม่งแทบไม่มี
เออ
แต่วันนี้ไอ้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้างล่างอ่ะพร้อมจะข้ามหัวคุณได้ตลอดเวลาและที่แม่งโหดกว่านั้นคือไอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี้ยพร้อมจะล่วงลงไปข้างล่างได้ตลอดเวลา
I met you in the summer when you left it was cold.
ถ้าพูดการจ่ายเงินกับลูกพี่พี่ว่ามันคุ้มค่ายังไงและอะไรที่เป็นนัยสำคัญในการที่จะลงเงินก้อนกับลูกอะไรเงี้ยครับ
คือต้องต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับเรื่องแรกก่อนต้องบอกว่าความคุ้มค่า
อืม
กับการลงทุนกับลูกจริงๆแล้วอะผมว่าไม่มี
ไม่มีเลย จ่ายทิ้งนี่แหละ
แน่นอนอยู่แล้วครับ
<laughs>
จริงๆแล้วต้องบอกว่าการเลี้ยงลูกให้ถึงจุดที่ที่เขาควรจะเป็นเป็นหน้าที่
ครับ
เพราะฉะนั้นสำหรับสำหรับผมเองแล้วถ้าผมแนะนำว่าเราควรจะเลี้ยงลูกแค่ไหน
อืม อืม
เราควรจะเลี้ยงลูกมากที่สุดเท่าที่เราทำได้และไม่เดือดร้อนตัวเอง
มากที่สุด
เท่าที่เราจะไม่เดือดร้อนตัวเอง
อ่า น่าสนใจนะครับ
คือถ้าเราถอยกลับไปอ่ะผมเป็นหนึ่งคนที่
เออ เออ
ที่ผมที่ผมก็จะบอกลูกผมนะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วหน้าที่หน้าที่ของไอคือ
ครับ
ส่งอยู่ให้จบแล้วทำให้อยู่อยู่ได้ด้วยตัวเอง
อืม อืม
และจบละหน้าที่นั้นคือหน้าที่ของเราแล้วยูไม่ต้องกลับมาเลี้ยงไอ
อืม อืม
ชีวิตไอดีพออยู่แล้ว
อืม
นั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่าเราไม่พูดนะว่าเราให้เราให้เขาเท่าไหร่จนถึงวันที่เขาควรจะเป็นแต่ว่าสิ่งที่เราให้เขาว่ามันไม่ได้เดือดร้อนเราหลังจากที่
อืม
เราส่งเขาสุดทางแล้ว
อืม
ความแตกต่างมันก็จะอยู่ตรงนี้ว่ามันก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องส่งเขาให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้แล้วคาดหวังว่าอ๋อเฮ้ยเขาสุดท้ายเจริญรุ่งเรืองแล้วเขาจะวิ่งกลับมาดูแลเรา
อืม ครับอืม
ซึ่งอันนั้นมันคือการตั้ง expectation
อืม
บนการ สิ่งที่คิมเรียกว่าการลงทุนกับลูก
ครับอ่า
ผมว่า เราอาจจะต้องมา ตั้งโจทย์ให้ตรงกันก่อน
ครับ
อ่าว่าคำว่าถ้าคำว่าลงทุนแปลว่าต้องการผลตอบแทน
อืมอืมคุ้มค่าอะไรเงี้ยอืม
ใช่แต่ถ้าสำหรับผมอะผมว่าเฮ้ยมันไม่มีคำว่าคุ้มและสำหรับผมมันไม่ใช่มันไม่ใช่การลงทุนมันคือให้สูงสุดเท่าที่เราให้ได้นะ
เหมือนความเป็นพ่อของแม่อย่างเงี้ย
และให้แล้วให้เปล่า
อืม อืมไม่ต้องคาดหวังอะไร
ใช่เพราะฉะนั้นถามว่าเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมผมก็บอกเท่าไหร่ก็ได้ที่เราไม่เดือดร้อน
อืม ครับครับ ย้อนกลับไปนิดนึงตอนที่พี่ปี้บอกว่าก็คือคนสมัยก่อนนะอยากให้ลูกแบบดูแลธุรกิจก็เลยมองอาจจะมองหรือเปล่าว่าธุรกิจฉันเป็นพันล้านเลยก็ต้องให้ลูกเก่งๆก่อนเว้ยไม่งั้นดูแลธุรกิจฉันไม่ได้อันนี้มันเป็นเหมือนแบบมิติในการลงทุนหรือว่าจะเป็นหรือให้ลูกเรียนยังไงบ้างไหมครับ
คือผมว่าสำหรับผมเองอะอย่างที่บอกแหละผมว่าผมให้ในคือ ผมให้ในที่ที่ดีที่สุดที่
อืม
เราจะให้เราจะให้ได้ความคาดหวังของการเอาลูกกลับมาสืบทอดทางธุรกิจ
อ่า อืม
ผมพูด ตรงๆตรงนี้เลยนะ
อืม
ปกติแล้วเรากับลูก
ครับ
อายุห่างกันประมาณสักเอาเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วกันสามสิบปี
อืมอืม
ถ้าธุรกิจ ต้องรอลูกอายุที่ห่างกับเราสามสิบปีมารับธุรกิจอะ
เออ
ธุรกิจเจ๊งไปแล้วครับ
<laughs> เออจริงนะ
ถ้าเราไปดู
เออ
life cycle ของบริษัทมีกี่บริษัทครับที่อายุแม่งเกินสิบปีสิบห้าปีไม่มีหรอก
อืม เออ
เพราะนั้นจริงๆแล้วอ่ะมันแค่
อืม
เพราะนั้นจริงๆถ้าถามว่าถ้ารอกลับมารับ
อืม
เขาจะกลับมารับบริษัทที่ ตัวใหญ่
อืม
บริษัทที่ mature มากๆหรืออืดหนักๆแล้วก็วิ่งเข้ามาแก้ปัญหา
อืม อืมแก้ปัญหา
อ่ะเพราะฉะนั้นสำหรับส่วนตัวผมเองผมไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วว่า
อืม
เขาจะต้องกลับมารับแน่นอนหน้าที่เราก็คือเราก็ต้องหา เอ่อทายาทไม่ใช่หาหาตัวแทน
ครับอืม
อ่าหาตัวแทนทางธุรกิจเข้ามารับ
อืม
ระหว่างทางอ่าแล้วหลังจากนั้นเขามาเขาจะเอาหรือไม่เอา
อืม
ก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วเพราะฉะนั้นผมว่านั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ เราเอาเรา พยายามจะเอาบริษัทเข้าตลาดให้ได้
อ่าให้มันอยู่ได้
ให้มันโตได้ด้วยตัวเอง
ยั่งยืน เผื่อเป็นระบบมากขึ้นโดยที่ไม่ต้องมาพึ่งทายาทของเราให้เขามีชีวิตความสุขของเขาหรือเส้นทางของเขาไหมฮะ
ใช่ ใช่ ให้เขาไปเริ่มต้นชีวิตของตัวเองโดยใช้ฐานที่มี
อืมโอเค
ไม่ได้ใช้ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าผมก็บอกแล้วว่าในความจริงคือเฮ้ยไม่ใช่ว่าชีวิตเราดีไม่ได้ว่าชีวิตเราโคตรดีโคตรสบายนะอยู่อยู่ได้
อืม อืม
สบายสบายแต่แน่นอนถ้าอยู่จะใช้ชีวิตหรูหราดีกว่านั้นแน่นอนอยู่ก็ต้องหาเพิ่ม
อืมอืม อืมอืม
มันดีพอที่จะอยู่แบบคนปกติแต่มันไม่ดีพอหรอกครับ
อืม
ที่มันจะอยู่แบบ
อืม
หรูหราฟู่ฟ้าไปตลอดชีวิต
ครับ พูดถึงพูดถึงความหวังมันจะมีพ่อแม่หลายคนหรือว่าเอาไปชาวเน็ตก็ได้ผมไม่อยากพูดว่าชาวเน็ตนี่เนี่ยหุยจบสูงอย่างนี้เลยมาทำงานนี่เองเหรอโอ้ยแบบพ่อส่งสี่สิบล้านลูกมาทำก๊อกแก๊กอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็น artist หรือแบบ อินดี้ไปเลยอย่างเงี้ยพี่ปี้มองอย่างนี้กับกับเอ่อบทสนทนายังไงบ้างครับ
คือผมว่าจริงๆแล้วอะ ทำอะไรก็ได้ที่เราเก่ง
อืม
ทำอะไรก็ได้ที่เราที่เราถนัด ไอ้เรื่องของการศึกษาต้องบอกว่าเรื่องของการเรียนการศึกษากับชีวิตจริงมัน มันคนละเรื่องกันอยู่แล้วอะ
อืม
คือวันนี้เรารู้อยู่แล้วครับว่าการเรียนมหาลัยปริญญาก็เป็นหนึ่งเรื่อง
อืม
แต่ถามว่าชีวิตจริงการทำงานการใช้ชีวิต มันมันมันคนละเรื่องโดยโดยสิ้นเชิง
ครับ
จริงๆผมยังบอกลูกผมด้วยซ้ำไปว่าจริงๆแล้วถ้าถ้าเกิดว่ายูไม่ได้อยากจะเรียน
อืม
ยูไม่ต้องเรียนได้เลยนะ
อืมฮึ
ยูมาหาอะไรที่ยูต้องการทำ ผมไม่ใช่บอกว่าคนไม่ต้องเรียนรู้นะคนต้องเรียนรู้ตลอดเวลา
อืม อืม
ผมเองผมก็เรียนรู้ตลอดเวลา
ครับ
แต่มันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ในระบบเพราะในความเป็นจริงแล้วตอนณวันนี้ความรู้มันอยู่ รอบโลก
อืมอืม
ลูกสาวเอาลูกสาวผมละกัน
ครับ
ลูกสาวผมเรียน computer science นะครับก็คือเรียน
อืม
com sci เรียน computer programming blah blah แต่ความเป็นจริงคือเขาก็บอกเลยว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่เขาได้เรียนรู้จริงๆมันคือ
อืม
เขาเรียนเอง
อืม
เพราะจริงโปรแกรม Python นู่นนี่นั่นจริงๆมันสามารถจะเรียนรู้ได้
อืม
เองโดยไม่ต้องเรียนด้วยซ้ำไปและทุกๆเรื่องที่เขาควรจะเรียนรู้
อืม
ตอนจบสี่ปี จริงๆเขาก็รู้ครบจบตั้งแต่ตอนปีแรก กว่าๆปีหนึ่งปีสองก็จบแล้วนะส่วนที่เหลือ
อืม อืม
มันก็คือเป็นเรื่องเดิมๆที่มัน ที่มันที่มันวนอยู่นั้นเพราะนั้นผมว่ามันต้องแยกกันว่าความสำเร็จในการเรียนกับความสำเร็จในการทำงานมันอยู่กันบนคนละกระดานอย่างสิ้นเชิง
อืมฮึอืม
และผมก็จะเริ่มเห็นเยอะขึ้นนะครับสำหรับ คนที่เริ่มมองให้ลูกเนี่ยออกไปเรียนทางเลือก
อืม
เป็นโฮมสคูลบ้างเป็นอะไรล่ะหรือไม่ก็ drop off เลยแล้วไปเริ่มทำงาน
อืม
เลย
อืม
ซึ่งจริงๆส่วนตัวผม ผมเห็นด้วยนะผมว่าจริงแล้วสิ่งที่มันมีค่ามากสมัยนี้จริงๆอ่ะมันคือเวลา
อืม อืม อืมอืม
ถ้าพูดไปตรงนี้เดี๋ยวอาจจะโดนนั่นเอาแต่ว่าต้องเข้าใจนะครับว่า
อืม
สี่ปี
อืม
มันนานมากนะ
มหาลัยนี่นะ
ผมไม่ได้พูดนะ
โอเค โอเคครับเออ
อ่ะผมผมไม่ได้พูดนะว่ามันคืออะไร
เออเออ เออผมท้ายเฉยท้ายเฉยไม่ใช่บอกว่า
แต่ อ่ะ อ่ะแต่แต่สี่ปีมันนานมากนะ
ครับ
สี่ปีมันทำให้ แม่ค้าออนไลน์อายุสิบแปดหนึ่งคนที่ไม่เคยทำอะไรเลย
อืม
ขึ้นมาเป็นคนที่คนเป็นเจ้าของแบรนด์ขายของมียอดขายได้เป็นร้อยล้านจากเงินตั้งต้นศูนย์บาท
อืม อืม
เพราะจริงๆแล้ววันนี้ การเรียนรู้มันอยู่ทั่วไปแต่สำคัญนะมันอยู่ที่ เอามาทำได้มากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นสำหรับผมแล้วผมไม่ได้ให้ค่ากับการเรียนมาก
อืม
ขนาดนั้น วันนี้ ถ้าถามว่าการเรียนมันคืออะไรสำหรับผมจริงๆปีนี้ผมรับเด็กจบใหม่เยอะมากนะปีนี้ผมรับเด็กผม
เห็นน้องๆเด็กๆเพียบเลยตกใจ
นี่พวกนี้พวกนี้ fresh grad หมดเลยนะครับจบเนี่ยเมื่อกี้ถ่ายรูปรับปริญญาหมดจริงๆผมรับผมรับเด็ก
เออ
fresh grad เข้ามาปีนี้ประมาณยี่สิบ กว่าคน เป็นเด็กจบใหม่ทั้งนั้น
เออ อืม
มหาลัย เกรดของมหาลัยคณะที่เรียนถ้าพูดตรงๆผมแทบไม่ได้ดูเลย
อืม
ผมดูหลักๆก็อ่าโอเคมหาลัยนี้อันนี้เรื่องหนึ่งอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถัดมาจริงๆก็คือผมจะดูเกรดตอนเรียน เกรดตอนเรียนแปลว่า ความมีวินัยของเด็กคนนั้น
อ่าก็ได้อย่างเดียววินัย
ใช่แล้วที่เหลือก็ต้องมานั่งดูเรื่องของพอร์ตว่าเคยทำอะไรมาบ้าง
อืมกิจกรรมอย่างเงี้ยครับ
ใช่ว่าให้เช่นเคยเคยขายของไหมทำช่องหรือเปล่าเออซึ่งเดี๋ยวนี้มันมัน มันมันมันพิสูจน์ง่ายอยู่แล้วจบมหาลัยดีมากแต่ไม่เคยทำอะไรเลยมาแน่นอนครับ
ใช่ เรียนอย่างเดียวเรียนอย่างเดียว
คุยก็รู้แล้วอะว่าเอามาแม่งโหต้องมานั่งสอนมันอีกเป็นปีในขณะที่คนที่เรียนอย่างมีวินัยกลางๆแต่คุยแล้วเคยทำไอ้นู่นมาเคยทำไอ้นี่มา
อืม อืม อ่า
มันคนละมันมันมันคนละเรื่องโดยโดยสิ้นเชิง แล้วจริงๆแล้วผมจะบอกว่าวันนี้คณะที่จบ กับงานที่ทำมัน มันคนละเรื่องครับ
อืม
วันนี้ปีนี้จริงๆปีนี้ผมรับอะไรเข้ามาแบบ ประหลาดมากนะจริงๆผมรับ
อือฮึ
เด็ก food sci เข้ามาเป็นคอนเทนต์
<laughs> เออ คอนเทนต์ไม้ด้วยนะฮะ
ผมผมรับเด็กจบบัญชี
เออ
มาเป็นการตลาด
เออ
คือเพราะฉะนั้นผมว่าวันนี้สาขาที่เรียนกับความสนใจอ่ะ
อ
มันไม่เหมือนกันต้อืงต้องย้อนกลับไปนะครับว่า
ม
สมัยก่อนเวลาเราเข้าไปเรียนมหาลัยเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าจริงๆแล้ว
อืม
เรียนไปทำไม
อืม
เรียนไปเป็นอะไร
อืม
ผมเป็นหนึ่งคนที่ ผมผมจบวิศวจุฬานะ
อืม
ผมเป็นหนึ่งคนที่ตอนที่เดินเข้าไปมหาลัยตอนที่อาจารย์สัมภาษณ์ครับว่าเฮ้ยยูเข้ามาวิศวะแล้วเนี่ยยูอยากจะเป็นอะไรอยากจะเรียนภาคอะไรตอนนั้นเขาถามว่าอยากจะเรียนภาคอะไร
อืม
คุณกิมเชื่อไหมว่าตอนนั้นคำตอบผมคือชิบหายแล้วกูตอบอะไรวะ
อืม
เรียนวิศวะเรียนแล้วเป็นอะไรวะ คือตอนนั้นน่ะรู้แค่ว่าอ๋อเราคือคนเรียนเก่ง ที่ไม่เอาชีวะ
อ่าฮะอ่า
อ่าเพราะฉะนั้นน่ะ เราจะต้องเรียนวิศวะ
อืม
และผมก็เชื่อว่าสมัยนี้ก็ยังไม่ได้หนีจาก จากนั้นนะครับหมายความว่ามันจริงๆแล้วไอ้ตอนเริ่มต้นก่อนไอ้วันแรกของสี่ปีมันยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าชีวิตเราชอบอะไร จะเป็นอะไรเพราะนั้นแล้วในช่วงสี่ปีนั้นมันสามารถจะปรับเปลี่ยนได้ ตลอดเวลา
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นตอนนั้นผมก็ตอบไปให้เรียนอุตสาหการเพราะว่าที่บ้านมีโรงงานแต่วันนั้นน่ะ สิ่งที่ผมคิดผมและผมคิดจริงๆนะ
อืม
ผมจะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าวันนี้ผมย้อนเวลากลับไปได้ ผมอาจจะไม่เรียนวิศวะก็ได้
อืม
ผมควรจะไปเรียน เศรษฐศาสตร์ไหม
อืม
ผมควรจะไปเรียนธุรกิจไหม
อืม
อ่ะเพราะในความเป็นจริงสุดท้ายความชอบกับงานกับเรื่องของการเรียนมันอยู่กันบนละคนละบนคนละกระดานอย่างสิ้นเชิง
ครับผมได้ยินเรื่องราวแบบ โฟกัสเนาะเรื่องของว่าให้น้องๆเนี่ยอาจจะไม่ต้องเรื่องของการศึกษามากแต่มีปัจจัยบางอย่างเช่นถ้าวันนี้พี่ปี้เนี่ยครับต้องแนะนำให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่จะเลี้ยงลูกเนาะบางคนก็อาจจะเอาการศึกษานำกันจริงๆเพราะว่าเฮ้ยเรียนจบเข้าหมออะไรอย่างเงี้ยก็ก็ดูเท่ดีก็ดูมีเอ่อ pattern ทางการงานที่ที่ค่อนข้างดีเนี่ยแต่ถ้าเรางบน้อยอาจจะไม่ส่งลูกเรียนได้เยอะไม่ส่งต่างประเทศได้สิ่งที่พ่อแม่เนี่ยควรจะให้ลูกเนี่ยนะครับถ้าเป็นแบบหนึ่งสองสามสี่เนี่ยที่จำเป็นเลยเนี่ยมีอะไรบ้างครับผม
ผมว่าอันดับแรกที่สำคัญที่สุดนะคือควรจะหาตัวเขาให้เจอ
หาตัวตนให้เจอ
ใช่
ครับ
ว่าจริงๆแล้วเขาอะเป็นคนที่เก่งอะไรถนัดอะไร
อืม อืม
ไม่ใช่เราอยากให้เขาเป็นอะไร
อืม
จริงๆลูกผมเป็นคนที่เรียนเก่งมากคำว่าเรียนเก่งผมคืออย่างที่คิมรู้ลูกผมจบ
ครับ
Cambridge ลูกผมอยู่ แอล เอสอีเอ่อ
อืมอืม
หลายๆคนจะชอบพูดว่าพี่ปี้ลูกพี่ปี้เก่งมากเลยนะทำยังไง
อืม
คือผมก็จะบอกว่าจริงๆแล้วอะลูกผมไม่ได้เก่งนะ
อืม
แต่ประเด็นคือเราอะ identify เราอะใช้คำว่าเก่งผิดประเภท
อือหือ
เราจะเข้าใจว่าคนที่เก่งแปลว่าคนที่เรียนเลขเก่ง
อ่า
คนที่เรียนสายวิทย์เก่ง
คำนวณอะไรอืม
ใช่จะถูกบอกว่าอ๋อไอคนพวกนี้
อ่า
มันเก่งซึ่งจริงมันไม่ใช่
อ่า อืม
จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าลูกเรา เก่งศิลปะ เก่งภาษา
อืม
เก่งอะไรก็ตาม ถ้าเราหาเจอเขาจะต้องเป็น เขาควรจะต้องถูกลากไปเป็นแบบนั้น
อืม
เพราะสำคัญที่สุดเลยคือหาตัวตนเขาให้เจอว่าเขาเป็นคนที่ชอบอะไร และสำคัญที่สุดคือเขามี
อืม
skill ในด้านไหน
อืม
และผลักดันเขาไปในด้านนั้นให้ดีที่สุด
ครับอ่า
ผมว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่อาจจะถูกต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งอาจจะถูกปลูกฝังมาในในยุคก่อนๆว่าอ๋อเฮ้ยต้องเรียนไอ้นี่เป็นไอ้นั่น
อืม อืม
จบไอ้นู่นแล้วชีวิตมันจะดี แต่ในความเป็นจริงแล้วผมว่าสุดท้ายต่อให้เราเข้าเรียนได้ ถ้ามันไม่ใช่สิ่งที่ใช่
อืม
ต่อเขาทำได้ก็ไม่ได้ดีที่สุด
อืม
และทำไปแล้วต่อให้ทำได้ดี มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เขามีชีวิตอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากจะได้อยากจะเป็นด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นผมว่าจริงๆแล้วการหาให้เจอสำคัญ
อืม
แล้ววันนี้เป็นอะไรก็รวย ถ้าพูดตรงๆเป็นอะไรก็รวยได้
เป็นอะไรก็รวยแต่ถ้าไม่ก่อนอาจจะไม่ใช่ไหมครับเก็บไหม
ใช่ถูกถ้าเป็นถ้าเมื่อก่อนก็ต้องก็ต้องบอกว่าเป็นแบบ
อ่า
ก็ต้องบอกว่าเป็นแบบนั้นจริง
เพราะเพราะพ่อแม่เมื่อก่อนคิดถูก
ๆ ใช่ไม่ไม่ได้แปลกนะครับ เพราะสมัยก่อนน่ะทุกอย่างมันถูกยึดอยู่ในกรอบ
อ่า
เอางี้ต้องบอกว่าสมัยก่อนทางเลือกมันน้อย
อืมอืม
เป็นศิลปินไม่มีทางรวย
อืมอืม
เป็นถ้าเป็นถอยกลับไปสมัยนู้น
ตตลกอะไรเงี้ย
ดาราตลกนางงามอ่ะคือก็จะถูกมองหนึ่งเรื่องซึ่งวันนี้ไม่ใช่ละ
อ่า อ่า อ่านี่โคตรอย่างรวยเลย
ถ้าสมัยก่อนถ้าเป็นถ้าเป็นรุ่นผมอ่ะเขาก็จะบอกเอ้ยเป็นพวกดาราไปเต้นกินลำกิน
เออ
วันนี้ไอ้ลูกคนรวยนี่แหละแม่งพยายามจะดันตัวเองขึ้นมาเป็น
อืม <laughs> อะไร
ดาราให้ได้เพราะฉะนั้นโลกมันคนละมัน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 คนละโลกมันคนละโลกไปแล้ว
ครับ
นะครับก็เพราะฉะนั้นผมว่าหาหลักๆอย่างที่บอกแหละครับก็คือก็คือหาตัวตนให้เจอ
อืม
ถ้าสมัยก่อนโอเคแหละมันอาจจะต้องเรียนเฉพาะทางทางใดทางหนึ่งเพราะโอกาสมันน้อย
อืม
แต่ตอนนี้โอกาสมันเปิดกว้าง
อืม
มากจริงๆในในทุกๆเรื่องเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วผมว่าหาให้เจอแล้วไปให้ถูก
ครับ หนึ่งอ่าหนึ่งคือการหาตัวตนให้เรียบร้อยยังไงต้องมีทุกคนพ่อแม่ทุกคนต้องปลูกฝังให้ลูกเนี่ยหาตัวตนความชอบให้เจอแล้วก็ส่งเสริมเขานะครับและสองผมอยากจะถามไว้ว่ามุมมองของความ
ใช่ ใช่
global เนี่ยจำเป็นแค่ไหนอย่างเช่นฉันเรียนเป็นไทยเลยไทยจ๋าๆที่แบบมี culture ที่อาจจะขัดใจพ่อแม่รุ่นใหม่นะฮะหรือว่าเฮ้ยทางเลือกไปเลยหรือ อี พี อ่ะสองภาษาหรืออินเตอร์ไปเลยพี่ปี้ว่าถ้าถ้าเลือกเนี่ยมันมีวิธีการคิดยังไงบ้างครับ
อันดับแรกก่อนนะสำคัญที่สุดสำคัญที่สุดและผมเน้นตลอดคืออะไรก็ได้ที่ไม่เดือดร้อน
อืม กลับไปมันมีพอมี ratio ไหมว่ากี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้อะไรเงี้ยบางครั้งพ่อแม่กะไม่ถูกใจใจมันไปอะไรเงี้ยก็เลยแบบนิดนึง
budget สำคัญที่สุด ผมว่ามันมันพูดไม่ได้หรอกผมว่าทุกคนมีมีมีชีวิตต้องบอกว่าทุกคนมีลักษณะในการใช้ชีวิตไม่เหมือนกัน
เออ อืม
ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเราเป็นคนที่พอมีแต่เราเชื่อว่าณวันที่เราส่งลูกจบแล้วรอเกษียณเราจะไม่ทำอะไรเลย
อืม
เราจะอยู่บ้าน ทำสวนเกษตรและมีชีวิต happy
อ่า
ก็ คุณก็ส่งเต็มเท่าที่คุณมีแต่ถ้าบอกเฮ้ยไม่ใช่แล้ววันที่ส่งลูกจบคุณอยากจะเป็นพ่อแม่ตายายสองคนที่บินเที่ยวรอบโลก
อ่า อ่าอ๋อไม่ใช่แผนตัวเองด้วย
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนเพราะเนี่ยยังไงสุดท้ายมันต้องมองที่ตัวมันต้องมองที่ตัวเราก่อนว่าเราจะทำอะไร
อ๋อผม get แล้วถ้าพ่อแม่บางคนที่บอกว่ามันการลงทุนนะก็เหมือนยอมคิดว่าจ่ายเงินเยอะๆเรียนดีๆแล้วก็ลงทุนลูกจะกลับมาดูแลเราอะไรเงี้ยอันนี้คือไม่ไม่ใช่
ไม่นับอันนี้ไม่เอาแน่ๆใช่
มันมันอาจต้องจ่ายทิ้ง คุณจ่ายทิ้งได้เท่าไหร่ เอาเท่านั้นแหละ
ใช่
อ่าอ่า
สำหรับผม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 แนะนำแบบนี้จริงๆ
ครับ อืม
อ่ะแล้วอย่างที่ว่าเรื่องแรกก่อนก็คือ budget สำคัญที่สุดนะ
อืม
คือเหมือนกันผมว่าทุกอย่างด้วยความอาจจะเป็นด้วยความที่ผมเป็นนักธุรกิจตั้งแต่เกิดเพราะฉะนั้นทุกอย่างผมจะตั้งต้นด้วยเงิน
อืม อืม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  อืม
ตั้งต้นด้วยตัวเลขเป็นตัวตั้งทั้งหมดแน่นอนถ้าถามผมว่าอะไรเป็นปัจจัยหลักในการตัดสินใจ
อืม อืม
เอางบมากางก่อน
อ่า
ถ้าไม่มีไม่ต้องดิ้นรนนะ
อืมอืม
เพราะในความเป็นจริงแล้ว คนที่ไม่เรียนหนังสือมันก็ประสบความสำเร็จได้เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่
เออ
มันไม่ใช่ทุกอย่างบนโลกใบนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นพอการเรื่องนี้ออกปั๊บคราวนี้จบแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้แล้วว่าเท่าไหร่ที่เราจะใช้ได้
ได้ไว้ อ่า
มันจะง่ายละ
อืม
เช่นถ้าเราบอกเฮ้ยเรามีงบสามล้านเราจะซื้อรถอะไรบ้าง
อืมอืม
อ่ะแต่ถ้าเดินมาถามว่าจะซื้อจะจะซื้อรถอะไรดี
เต็มข้อเลย
ใช่ถูกมันก็มันก็จะมันก็จะไม่จบไม่สิ้น
<laughs> อ่า
อ่ะคราวนี้พอถอยกลับมาว่าแล้ว เราจะเรียนอะไรดีอ่ะโอเคจะเป็นเป็นอินเตอร์เต็มจะเป็น
อืม
อี พี จะเป็นทางเลือกนะครับหรือว่าจะเป็นโรงเรียนไทยเหมือนกัน การเรียนในช่วง แรก
อืม
ช่วงประถมช่วงมัธยมเป็นจุดเริ่มต้น
อืม
คำถามคือลองกลับมาถามตัวเองก่อนว่าเป้าหมายถัดไปคือมหาวิทยาลัย
อืม
ถ้ายังเป็น traditional way อยู่
ครับ
นะครับ เราต้องการให้เขา อยู่ในมหาวิทยาลัยอะไรเช่นถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเราถ้าเข้าโรงเรียนทางเลือกหมายความว่าแปลว่าอะไรแปลว่าคุณกำลังจะบอกว่าลูกคุณ อาจจะไม่ได้เข้ามหาลัยแล้วนะ
อืม อืม
คือผมอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้าง อย่าใช้คำว่าต่อต้านผมจะไม่ค่อยเห็นผมจะผมจะค่อนข้างเห็นแย้งกับคนที่ส่งลูกเรียนโรงเรียนทางเลือก
อืม ครับ อ่า
เพราะว่าถ้าคุณส่งลูกไปโรงเรียนทางเลือกแล้วยังหวังจะให้ลูกเข้ามหาลัยในระบบปกติ
เออ ครับ
แปลว่าคุณส่งลูกไปเดินหนึ่งทางแต่เพื่อจะไปให้เจอปลายทางเส้นเดียวกัน
อ่า ครับ
ถ้าคุณจะเดินเส้นนี้คุณต้องเดินให้สุดนะ
อืม
เช่นถ้าคุณเรียนโรงเรียนทางเลือกหมายความว่าคุณจะไปให้ลูกคุณ ทำธุรทำ ทำธุรกิจทำมาหากินด้วยตัวเอง
อืม
ซึ่งถ้าผมบอกอันนั้นก็เป็นเส้นหนึ่ง
อืม
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าปลายทางคุณเป็นมหาลัย
อืม
สำหรับผมโรงเรียนทางเลือกตัดเลย
อืมครับ
เพราะโรงเรียนทางเลือกไม่ได้เอื้อ
อืม
ให้กับจุดหมายปลายทางมันน่าจะเห็นว่าถ้าอย่างที่บอกครับหนึ่ง budget ชัด เป้าหมายชัด
อืม
คำว่าเป้าหมายชัดคือ ถ้าส่งลูกเรียนโรงเรียนอินเตอร์แปลว่าคุณคาดหวังว่าคุณจะส่งลูกไปเรียนเมืองนอก
อืม อืมอืมอืม
มันก็จะสะท้อนภาพ budget อีกนั่นแหละ
ครับอืม
ไหวไหมล่ะ จะส่งลูกส่งลูกไปนอกจริงไหม
อ่า เออ
ถ้าไม่ได้จะส่งลูกไปนอก จริงๆแล้วการเรียนโรงเรียนอินเตอร์อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าถ้าเรียนไทยก็
ก็ห้าสิบใช่ก็ได้ก็ก็ไม่ได้ต่างอ่าหรือจะเรียน
อ่า
อี พี สองภาษาก็
แม่
ก็ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ต่างอะไร
ครับ
อ่าแน่นอนหลายคนจะบอกว่า เรียนระบบอินเตอร์เขาสอนดีกว่าสอนให้เด็กคิดมากกว่านู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้
อืม เออแนวคิดแบบความกล้าแสดงออกอะไรเงี้ยเออเออเออ
ผมว่ามันก็จริงแต่แต่ผมว่ามันไม่มันไม่ใช่ทั้งหมด
อืม อืมอืม
ต้องบอกแบบนี้ จริงๆ สมัยนี้โรงเรียนอินเตอร์มีเยอะมากนะครับ
อืม
และโรงเรียนอินเตอร์เนี่ยจริงๆแล้วคุณภาพดีหรือไม่ดี
อืม
ขึ้นอยู่กับครู
อืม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 
ถ้าเป็นระบบโรงเรียนเราอะ
อืม
ทุกอย่างจะเป็นการสอบการเรียน
ครับ
การวัดผลเพราะฉะนั้นนะมันจะ
อืม
stick to ตำรา
อ่า
ครูมีผลแต่ไม่มาก
ครับ
ถ้าตั้งใจเรียน
อ่า
คุณจะได้และคุณจะได้สิ่งที่เขาต้องการให้ได้
อืม
แต่จริงๆแล้วอย่างที่บอกเลยถ้าเกิดว่าเป็นโรงเรียนอินเตอร์จริงอ่ะเขาเขาสอนให้ทำรายงานสอนให้ทำ
อืมอืม
นู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้คุณภาพของครู
อ่าอ่า อืมจริงด้วยเนาะอืม
สำคัญมาก
ครับครับ
ก็ต้องกลับมานั่งดูครับว่าโรงเรียนอินเตอร์ที่เรามีอยู่ทุกวันนี้
อืม
ที่มันเริ่มมีขึ้นมาเยอะๆเนี่ย
อืม
คุณภาพ ของครู
อืม
มันดีพอหรือเปล่า ผมไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีนะแต่ผมว่า
อืมต้องไปตรวจสอบดู
ต้องต้องไปเปรียบเทียบดู จริงๆแล้วถ้าเกิดว่า เราไม่ถ้าเกิดว่าเรา ไปเรียนโรงเรียนอินเตอร์ที่อาจจะ เกรดรองลงมา
อืม
คุณภาพของครูอาจจะด้อยกว่าจริงๆแล้วการเดินสายที่เป็นโรงเรียนไทยเลย
ครับ
หรือว่าเป็นโรงเรียนที่เป็นดีก็
อืม ไทยเลยก็ดังๆก็เยอะ
ก็ไม่ได้แย่
ถูกกว่าเยอะเลยนะครับ
ก็ใช่ก็ไม่ได้ก็ก็ก็ไม่ก็ไม่ได้แย่แล้วแทนที่เราจะเอาเงินไปเสียตรงนั้นน่ะ
โอ้ เออเออ
ผมว่าเอาเวลาไปใช้กับเขาให้เยอะ
เวลาของพ่อแม่
ใช่
สอนความคิดอยู่กับเขาความรักใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่สำหรับผมนะ
เออ
ถ้าพูดตรงๆสำหรับผมเองจริงๆอ่ะ ถ้ามีกำลัง
อืม
ผม ผมสนับสนุนการทำโฮมสกูล
โอ้โห ล้ำเลยนะฮะ
ที่แต่มันต้องเป็นโฮมสกูลที่พ่อแม่ตั้งใจทำนะ
เออ อืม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 
ถ้าเกิดว่าคุณคิมบอกว่าให้คุณคิมหนึ่งคนสามารถจะดูแล
อืม
ครอบครัวได้ สิ่งที่ผมแนะนำคือให้คุณภรรยาตั้งใจทำโฮมสกูลอย่างชัดเจน
โอ้โหขนลุก <laughs> เหนื่อยมากเลยโฮมสคูล
ก็ถ้าเราคิดว่ามันต้องนึกภาพนะครับว่า
อืม
เอาเป็นว่า ลูกผมเรียนโรงเรียนอินเตอร์
ครับ
สิบห้า ปีก่อนจะเข้ามหาลัย ผมหมดไปประมาณ
อืม
สิบห้า ล้านนะครับ
ครับผมมหาลัยอีกนะฮะ
อ่ามหาลัยไม่ต้องนับแล้วกัน เอาแค่ในช่วงก่อนเข้ามหาลัยแล้วก็ สิบห้า ล้าน ผมถามว่าเหมือนกัน คุณคิมลองคิดดูก็ได้ว่าของคิมเองถ้าส่งลูกจนจบ
อืม ครับพี่
ในช่วงเนี้ย
ครับ
ต้องใช้เท่าไหร่
อือฮะ
เออ แล้วถ้าถามว่าถ้าเอาเงินก้อนนั้นนะเอามาตั้งใจทำ
อืม อืม
แน่นอนมันจะได้อะไรที่
ดีมากนะ
มากกว่า
ใช่ใช่
เยอะจริงๆ
ครับ ครับ
แล้วมันต้องเป็นการทำ homeschool ที่ตั้งใจแบบตั้งใจมากนะ เช่นต้องไปคือเพราะนั้นเราจะรู้เลยเรา
อืม
อ่ะเราจะเราควรจะต้องเข้าไปเรียนรู้ว่าเขาอยากทำอะไร
อืม
แน่นอนเริ่มต้นต้องให้ลองทำเยอะๆนะแล้วเราก็จะเห็นว่าเขาชอบอะไร
อืม ครับ
เก่งทางไหนอ่ะแล้วก็ค่อยๆเจาะลงไปทีละตัวทีละตัวทีละตัว
อืม อืมอืม
สำหรับผมเองอันนี้ ผมถ้าส่วนตัวเองอ่ะผม ผมสนับสนุนการทำ homeschool ที่พ่อแม่ตั้งใจทำไม่ใช่ไปฝากใครทำนะ
Homeschool อืมอืม ครับ
ไม่เหมือนกัน
ขนลุกเลยนะฮะโอ้โห ผมว่างานเลี้ยงลูกนี่เหนื่อยกว่าทำงานทำธุรกิจเยอะเลยนะครับ <laughs> ขนลุก
ก็ ผมว่ามันเป็นต้องบอกว่าอย่างนี้ ผมว่าธุรกิจมันคืออะไรที่เราเคยทำแล้ว และมันเคยประสบความสำเร็จแล้ว
อืม
เพราะนั้นยังไงเราก็รู้ว่าว่ามันต้องทำยังไง
ครับ อืมอืม
อ่าแต่ถามว่าแน่นอนการเลี้ยงลูกการดูแลลูกมันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับทุกๆคนและเราไม่รู้หรอกครับว่าลูกเราโตขึ้นไปในแต่ละ
อืม
stage จากเด็ก
อืม
ประถมมัธยมมหาลัยเรียนจบมีครอบครัว มันจะมีความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ซึ่งเราไม่เคยมีลูกที่แต่งผมก็ยังไม่เคยมีลูกที่แต่งงานแล้วเพราะนั้นเรายังต้องมี journey เรายังต้องมีทางเดินชีวิตที่ ที่มันที่มันเปลี่ยนไปที่มันพัฒนาไปเรื่อยๆ
ครับอันสุดท้ายคำถามสุดท้ายแล้วครับอันนี้ผมว่าอยากจะรู้เองด้วยนะครับนั่นคือ เอ่อ ลูกเนี่ยนะครับมันต้องมีความแบบคือผมเห็นคนที่อ่ะคนที่แบบไม่ได้รวยเนาะเกิดมาลำบากเนี่ยเขามี motivation ความกระหาย กล้าแบบเป็นแม่ค้าขายไลฟ์สดแต่พอกลุ่มที่แบบอาจจะพร้อมแล้วรวยแล้วก็แบบเอ่อเติบโตมาอะไรเงี้ยก็จะก็จะมีเหมือนความกระหายไม่รู้ว่านี่ผมคิดเองว่าความกระหายอาจจะไม่ได้เหมือนกับแบบอย่างเนี้ยแล้วพี่ปี้มีวิธีการสร้างความกระหายหรือว่าความทะเยอทะยานของลูกไหมหรือว่าจำเป็นแค่ไหนสำหรับเด็กคนหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
สำหรับคนที่มีฐานจำเป็นมากนะ
ทะเยอทะยาน
อ่ะเหมือนกันถ้าจะพูดเรื่องนี้โอ้โหนี่คุยได้อีกประมาณสามตอนเลยนะ
<laughs>
คือผมจะบอกว่าผมผมบอกลูกผมนะ
อืม
ว่าเฮ้ยอยู่อ่ะไม่รู้โชคดีหรือโชคร้ายนะที่เกิดมาเป็นลูกไอ
อืม
แน่นอนอ่ะเรามีฐาน เพราะฉะนั้นเรา happy เพราะเราได้เลี้ยงดูเขาเป็นอย่างดีแต่ในความเป็นจริงแล้วว่าเขาจะถูกเลี้ยงดูแบบ
อืม
คนที่มีความแข็งแรงน้อยกว่าในสังคมลองนึกภาพว่าในลูกผมจบปริญญาโทมาอายุยี่สิบสาม ยังทำอะไรไม่เป็นเลยอ่ะ เพิ่งเรียนจบ
อืม อืม
ในขณะที่คนที่ไม่มีอะไรเลยอย่างที่เราคุยกันว่าคนที่ไม่มีอะไรเลยอายุสิบแปดเริ่มขายของตอนนี้เป็นเจ้าของกิจการเรียบร้อยไปละยี่สิบสามกับยี่สิบสาม
อืม อืม
ถ้าวันนี้ยี่สิบสามเขาเป็นยี่สิบสามที่เขาเป็นยี่สิบสามที่มีพ่อแม่ไม่มี
อืมอืม
วันนี้เขาอยู่บนจุดที่โคตรสำเร็จแล้ว
อืม
ผมบังเอิญว่าผมเป็นคนที่ ยังพอประคองธุรกิจได้เพราะฉะนั้นลูกผมเป็นคนอายุอายุยี่สิบสามที่พ่อแม่มีตังค์และจบมาแล้วยังแล้วพ่อแม่ยัง maintain wealth อยู่
อืม
แต่มันก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่พ่อแม่ main ที่พ่อแม่ maintain wealth ไม่ได้ หมายความว่า สืบทอดความความร่ำรวยไม่ได้โอเคลูกจบมายี่สิบสาม เริ่มต้นศูนย์เหมือนกันแต่พ่อแม่ไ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 ด้มีฐานที่ชัดเจนแล้วเพราะนั้นผมถามว่า อะไรที่มันเสี่ยงมากกว่ากัน
อืม
ถามว่าผมสอนลูกยังไงง่ายมากเลยครับจริงๆแล้ว ทุกอย่างเราคุยกันบนเรื่องจริง ผมก็จะบอกแบบนี้เลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วพวก you เนี่ย แน่นอนนะ you แม่งจบเคมบริดจ์ you แบบเก่งมาก
อืม
แต่ในความเป็นจริงสิ่งที่เราทำคือเราก็จะพาเขาไปดูคนข้างนอก
อืม
เราก็จะส่งเขาไปเจอคนอ่ะไปเจอเด็กอายุยี่สิบกว่าๆที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วว่าเฮ้ยโอเคนะเขาเริ่มต้นจากนู่นนี่นั่นก็ต้องให้เขาก็ต้องให้เขาเห็น ถามว่าถ้าจะไปกระตุ้นผมว่าสิ่งที่ผมไม่เห็นด้วยเลยนะคือการที่แบบพ่อแม่ที่มีตังค์แล้วบอกว่าเฮ้ยพยายามสอนให้ลูกลำบาก
อืม
เพราะ ลูกไม่เชื่อหรอก คือถ้าเรายังกินอาหารได้หรูๆแต่บอกลูกคุณต้องเก็บตังค์นะสุดท้ายมันโอเคเขาก็
อืม เออเออ
เขาก็จะเข้าใจเขาก็จะอ่ะถ้าเรานึกภาพง่ายๆแล้วกัน
อืม
ลูกเศรษฐีพ่อแม่บอกว่าเฮ้ยพวกเราต้องจนพวกเราต้องประหยัดตึกแต่ว่าพ่อยังกินดีเวลาบินยังบิน business class อยู่และบอกลูกว่าเฮ้ยไม่ได้เราต้องอยู่อย่างประหยัด มัน มันสวนทางกัน
อืมไม่เชื่อ
เด็กไม่เชื่ออยู่แล้วเพราะนั้นจริงๆทุกอย่างมันต้องเป็นทุกอย่างมันต้องเป็น fact สิ่งที่เราทำสิ่งที่ผมทำผมก็จะบอกเลยว่าเฮ้ยเนี่ยเราใช้ชีวิตแบบนี้เราเป็นแบบนี้เราเป็น เราเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
เราเป็นคน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของโลก เพราะนั้นหน้าที่อยู่ถ้าอยู่ต้องการจะ maintain ความเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ต้องทำอะไรบ้าง
อืม
แน่นอนคุณต้องแข่งกับคนที่เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ตอนนี้เก่งขึ้นเรื่อยๆและที่ที่มันยากกว่านั้นน่ะคือ วันนี้คุณต้องแข่งกับคนอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ที่จะขึ้นมา
ที่โอกาส
อ๋อ
ที่โอกาสสมัยนี้มันไม่เหมือนรุ่นเราอย่างที่บอกถ้า
อืมอืม
ผมเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อยี่สิบปีที่แล้วไอ้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสขึ้นมาแม่งแทบไม่มี
เออ เออ
แต่วันนี้ไอ้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้างล่างอ่ะพร้อมจะข้ามหัวคุณได้ตลอดเวลาและที่แม่งโหดกว่านั้นคือไอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี้ยพร้อมจะล่วงลงไปข้างล่างได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นผมว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือการฉายภาพจริงๆให้เขาเห็นแล้วก็บังเอิญผมเป็นคนที่โชคดีเพราะผมเป็นคนที่อยู่ทั้งสองโลก
อืม
ผมเป็นคนห้าผมเป็นคนอายุห้าสิบที่อยู่ทั้งโลกเก่า และผมก็เป็นคนอายุห้าสิบที่อยู่ในโลกใหม่เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกผมเห็นความแตกต่างระหว่างสองข้างนี้ อย่างชัดเจนเพราะหน้าที่เราคือฉายภาพเหล่านี้ให้เขาเห็นได้มากที่สุด
อืม
ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของเขา
แล้วแต่เขาจะเลือกละว่าเขาจะอยากเป็นห้าเหมือนเดิมต้อง
ใช่
maintain นะ
ใช่
หรือว่าจะต้องลงมา
ถูกต้อง
โอเค
I met you in the summer when you left it was cold.